โอ้ โห
ยัง
น้ำลายแตก
ตำไทยคอนสารสาขาท่าลี่
แล้วนี่ปูให้
จ้า
น้ำลายแตกน้ำลายแตก
คอยเจ้าเนี่ย
บอกว่าอยากอ่ะตอนมาหุงเจ้าก่อน
อืม
ทำยังไงเจ้าก่อน
อืม
ที่เป็นจะแซ่บแท้
จะกินข้าวเมียหลาย
แม่นมันแบบตามัวฟอง
ปูด้วย
เป็นสีเยอะจังหน่อยเนี่ย
เป็นยังไงไอ้
รับตาไปปืบ
จ้าโอเคด้วยนะโอ้คำใหญ่ๆ
โอ้
มึงเนี่ยด้วยมึงเนี่ย
หมึกกรอบมาก
หมึกอร่อยมากสด
มันกระดอกกระเดียแท้
อืม
ๆอ้าว
แต่ป๊อกครับโอ้อ่ะ
เออ
อาจารย์ฟอง
ห่วยยายพูดจันป่อง สิพากันไปใส่อยินนี่
ที่พากันไปกินตำหุ่งเนี่ยอยู่ทั้งทาลีเนี่ยเพิ่นว่ามันเปิดไปเนี่ย
อีหยังอีก
แซ่บคักแซ่บเนี่ย
มาตั้งแต่อันผู้หัวหอมมาตั้งแต่อันนายแห้ว
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมาแต่คอนสันเนี่ยอยู่
เขาอยู่ใส่อยู่ตอนนี้
อยู่ท่าลีครับ
ทาลีที่เขาทาลีเดี๋ยวเนี่ย
เอา ลุกขึ้นอยู่ท่านี่แล้วบ่นี่
แม่นครับ
แม่น
ป้าโชเฟอร์ขึ้นมากกว่าขับมาไกลเนี่ย เพราะว่าเราจะมุ่งหน้าตอนที่เชียงคาน
ใช่ใช่
มานี่คือได้มาคือสิไปใส่เกาะ
มันบ่สวงง่ายเอ้ยขึ้นภูขึ้นผามาหลายโคมหลาย
เออ เออ
หลาย
เออ
ทั้งขึ้นทั้งลงทั้งขึ้นทั้งลงเนาะพี่เนาะ
เออ
แม่น
ก็เลยสิ
อยากกินตำหุ่งซะเนี่ย
เอา
ได้ยินข่าวว่ามันแซ่บซะเนี่ย
ทั่วไปกับพี่สนามสมตำเนี่ย
อ๋อเขาซาเขาลือว่าร้านนี่
เขาภาษาบ่ลืออันนี้มันเขาซาเขาลือเนี่ยได้ยินข่าวมา
อีนี่เตี๋ย
เปิด2-3 มื้อนึงลูกค้าหลายคักหลายเนี่ยเพิ่นว่า
เบ้าไปอีกละ หาว่า
ไปไปเอาไปหาที่มึง
อีหลีบอกพี่น้องฮะ
โอ้ย
ใส่ลานได้ยังนี่
เนี่ย
โอ้พี่น้องครับบางที่ครับฝั่งขวามือครับภูเขาตรงนี้นะฮะฉันจำได้มองนี้พี่น้องเด้อนะครับฝั่งนี้นะครับพี่น้องมามีโอกาสกะเรียนเชิญกับผมใส่ลานไหน
ร้านนี้
ลานนี่บอก
ส้มตำไทยคอนสารเนี่ย
แฟนคลับทักมาบอกเอาขึ้นมาทางสาร
ว้าเพิ่นมาแต่คอนสารตัวพี่
อันนี้อำเภอท่าลีได้นี่
อำเภอท่าลีก็สร้างแต่ว่าผู้ต่ำมันตะพูน
อีหยังนี่ ส้มตำตำไทยคอนตำไทยคอนซ่าน ตำทะเลสวัสดีครับผมตำหอยแครงตำกุ้งสดตำข้าวโพดตำไข่เค็มตำไทยตำป่าตำมั่วตำหอยแครงตำแตงตำถั่วตำซั่ว
สารพัดตำจ้า
สวัสดีครับผม
ค่ะสารพัดตำ
กำลังต่ำเลยพี่เลย
สวัสดีครับทักพูดสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
โอ้คนดังมากต้นนะปัดโทษไอ้เส้นเที่ยวต้นไหน
สวัสดีครับไอ้สวัสดีครับพอดีอันมาแต่อำเภอหน้าแห้ว
เปิดหน้าเหี่ยวคันแนว
แมนวินผู้แฟนครับว่าเห็นว่าร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่แต่ว่ามีลูกค้ามีอย่างคนทักว่า
มันจะเปิดไม่ได้3-4 มื้อพะนะ
จ้า
ก็เลยว่าแวะมาลองมากันนะพอดีเราจะไปเชียงคานกัน
แต่ว่าแกวิน
ที่นี่ติ มีหลายต่ำเอาวันนี้ หาว่าสิสมซาสมลือบอให้แม่ค้าต่ำจักอย่างหนึ่งไงเนี่ย
ตำทะเลรวมจ้ะ
ต่ำจากแนวเนี่ยโอ้
ต่ำทะเลรวม
ทะเลรวมคอนสั้นทางแนว
คอนสั้น
คอนสั้น
ไทยคนสั้นนะเนี่ย
แต่คอนสั้นชุมแพพุ่นนะ
แต่คอนสั้น
จ้า
ชุมแพพลเมืองนะแน่นดินแดนต่อแคว้นผู้เวียงผู้เขียวอยู่ที่ติดเชียงติดเอาคอนสารก็ไม่อยู่บาทนี่
เอา
ติดข้างเคียงคอนสารบ่มีนะเกษตรสมบูรณ์
ไปจากไป
จากไปเลย
ซักไปชุมแพ
ซักไปสมแพ้
เอ้า
ครับผม
ไอ้เส้นเที่ยว
ครับไอ้
พวกพี่กันมาบ่
ผมก็ตีครับผมมันนี่สายที่แต่ตั้มครับผม
โอ้ย
พี่น้องครับเบิ้งครับ คุณนะ มาพี่น้องมา ราคาสิ้นราคาเท่าไหร่ครับ
100 บาทค่ะตำทะเลรวม
ตำทะเลรวม 100 บาท
ตำทะเล 100 บาท เอาละและอย่างอื่นล่ะฮะ
อย่างอื่นก็ลดลงมาตาม ตามรายการ
ครับผม
บ่แพงดอกร้อยเดียวพี่
บ่แพงบ่แพง
อ่า
กลัวสิมอดพี่เนาะพุ่นขามาแต่ระยองพุ่น
เอ้ย เออบ่ว่าเดี๋ยวตัวอยู่ความขอนแก่นตัวมาไปอยู่พี่เนาะความจักคู่เหรอตัวฮอดเบีย
มาแต่ภาคใต้พุ่น เออ
แต่แม่นไปกินยุดหน้าเหี่ยวแห้งไกลกว่านี้อีกแพงกว่านี้อีก
แต่ 200
ต้อง
แม่นนะเขาพูดว่าจะได้กิน
ครับผม
เขาขึ้นภูกว่าจะได้กิน
อันนี้กุ้งเราหมึกเราปูเรา
เอาปูตัว
สดๆเลยจ้ะ
สดๆนะครับ
ปูตัว
สดๆจ้ะ
ครับผม
สดๆนะคะ
พุ่นอ่ะขายเต็มมาอยู่พุ่นอ่ะ
มันเต็ม
วะ
นี่นี่
มันมัน
สร้างว่าทีเนี่ย
อุ้ยเป็นดึบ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 คือจังสินขั้วปะสินงัวปาดไหมไหม
จ้ะ
ว่าย
โอเค
โอ้
โอ้
เอาซัวบันนี้ซัว
โอ้กินฮอด
เลรวม
จะทำได้เนี่ยพอ
พอพี่เนี่ยตำหุ้งเนาะ
โอ้อยากส่วงไหม
โอเค
อ่ะ อย่าลืมนะพี่น้องเมื่อมีโอกาสมาที่นี่นะครับกับร้านตำไทยคอนสาร
ตำไทยคอนสาร
จุดนี้คือจุดไหนครับของอำเภอท่าลี่
ว่าทางไหนล่ะ
เลยพระธาตุสัจจะมาบ่
เลยพระธาตุสัจจะมา
เลยวัดพระราชจะมาเลยปั๊มบางจากมาแล้ว
ประมาณ
เลย
ก็
3 กิโล
ปั๊มมาจากมานิดนึง
จ้ะ
เลยวัดพระราชจะมาประมาณ3 กิโล
ใช่จ้ะ
สังเกตฝั่งขวามือเลย
ยัง
ไป
เข้าทางเข้าบขส
เออ
เยื้องเยื้องทางเข้าบขสอำเภอท่าลี่อ๋อ
อ๋อทางเข้าบขส
เยื้องเยื้องทางเข้าบขสอำเภอท่าลี่พี่น้องครับนี่คือห่านตำคอนตำไทยคอนซ่าน
ตำไทยคอนสาร
ตำไทยคอนซานฮะแนว
ยังต้องมีฮันแนว
เอามันอยู่เลยเนาะ
เอาก็อยู่เมืองเลยเนาะ
บ่
มันอยู่มึงเลยไหม
ชาวบ้านเขาว่าฮะแนวดิ ระเบิด ย่อสกลนครเด้
พอดีว่าหูจักว่าเชียงเพียวมากก็เลย
โอ้ยขอบคุณ
เอาหมักสมยุสูงมาให้
ผสมสูง
เอาบักสมยุสูงยุสูง
ขอบคุณไอ้ไส้ครับโอ้
บักสมยุสูงครับบักสมหม้อ
ยัง โอ้ยของมักตัวนี้ผู้เดียวจะไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเมือง
ผสมสูง
ขอบคุณครับขอบคุณไอ้ไส้ครับโอ
ส้มมอส้มมอ
ชิมไหมคะ
้ย ครับอ่ะ
เอา
ซิมใส่เฮาเอานี่แม่งล่ะ
เอานี้เราจะจิ้มนี่ละ
ครับผม
เอาจิ้มไก่ไรเถอะ
เอา
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
พี่น้องครับเบิ่งครับ
โอ
คะ
้
สีสันสีสันนะ
ที่สั้น
หักหลาย
เอากี่เบิ้งไหมป้า
แก้ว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 เสียบนวดตัวไหนเอาพี่น้องครับเบิ้งเอามา
อ้าว
มา ครับผม
จิ้มมึงดูเท่าจิ้มมึงดู
โอเคจ้ะ
เอาลุย
เอาแม่จัดฟอง
อร่อยนะคะเอาเลยค่ะ
เอานี่
เดี๋ยวก่อน
ตำไทยคอนสารสาขาท่าลี่
ทำหน้าแตก
เอานี่ปูให้
จ้ะ
ทำหน้าแตกหน้าแตก
คอยเจ้านี่
มาว่าอยากอ่ะตอนมาหุงเดี๋ยวก่อน
โอเค
ทำยังไงเดี๋ยวก่อน
เป็นจะแซ่บแท้
จะกินข้าวเมียหลาย
แม่นมันเปิดตามัวฟอง
ปูด้วย
เป็นเยอะจังหน่อยแล้ว
เป็นยังไงไอ้
รับตาเปิด
จ้าโอเคเลยนะโอ้คำใหญ่
โอ้
มึงเนี่ยด้วยมึงเนี่ย
หมึกกรอบมาก
ๆหมึกอร่อยมากสด
มันกระดอกกระเดียแท้
ๆอ้าว
จัดฟอง
ครับ
ดูอ่ะ
เออ
อาจารย์ฟองเฮ็ดเฮียกับฟองกันโอ้ยไม่เสียดายเลย
ต้องหิวแห้ง เอาเปลี่ยนผู้มั่งกิน
คักเนี่ยคักเนี่ยเขาเนี่ย
ครับ
โอเคไหมคะ
ทะเลไม่มีกลิ่นคาวเลยเนาะ
ไม่มีค่ะเพราะว่า
ไอ้บุญ มานี่
ล้างด้วยโซดาค่ะ
โอ้
ล่างเลยโซดา
โซดา
สูตรพิเศษด้วยนี่
โอ้โห
โซดา
เอาโซดาล้าง
โซดาล้าง
แต่โซดากว่า 10 บาทหรอพี่
ใช่ค่ะ
กินสดที่วันนี้จะมาแพง
โลนึงก็ 2 ขวดจ้ะต้องล้างโซดาไม่มีกลิ่นคาว
ต้นทุนกับตั้งแต่ล้างโซดาล้างกับ 10
อ่ะ
ทำไมเล่าไทยตลาดปุ๊บเล่าเทศแสงสมกับหงทองไปเนี่ย
บาทแล้ว
โอเคแล้ว
ให้สิบ่เข้าเนาะ
จานเนี่ยประมาณ300
เอา
นี่แหละก็เมามัน
ตำบักหุ่งคือเมาเลย
ตะมูเมาจิพี่
เมาบ่เมาเราพูดเลย
โอ้
เราพูด
โอ้ย
พี่น้องครับ มีโอกาสมาทางอำเภอทาลีพี่น้องอย่าลืมเลือกกับร้านตำไทยคอนสารมาหาครับ
ตำไทยคอนสานมันนี่
ร้านตำไทยคอนสารมีตำทะเลรวมตำหอยแครงตำกุ้งสดตำข้าวโพดตำหอยดองตำป่าตำมั่วตำซั่วตำแตง ตำปลาร้ามีบัตตำโคราชตำศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สารคามร้อยเอ็ดยโสธรมีบัตมีทุกตำ อย่าลืมพี่น้องครับห่างจากเยื้องๆทางเข้าสถานีขนส่งประจำทางอำเภอท่าลี่นะพี่น้องเด้อนั่นๆเห็นบ่นั่นเบิ่งหน่อยเบิ่งหน่อยเห็นบ่เห็นบ่ป้ายนั่นเห็นบ่น่ะป้าย ฮะละป้ายนั่นเห็นบ่ป้ายนั่นเห็นบ่น่ะเห็นป้ายบ่นั่น นั่นละป้ายเนี่ยบ่นี่ละป้ายบกสอำเภอท่าลี่พี่น้องครับผมนี่ละนี่และเขาอยู่ข้างหน้าป้ายนะพี่น้องเด้อนะครับผมพี่น้องก็อย่าลืมกับผมมีโอกาสมาทางอำเภอท่าลี่เรียนเชิญที่ร้านนี้กับร้านตำไทยคอนสารแซ่บนัวจวดเดี๋ยวทางกันต่อที่เชียงคานนะเจ้า ไปกินต่อกัน ห่วยว่ามันคือรถเมื่อไรแม่
อืม ได้จังไหนอ่ะ
ฮะ
บ้วนเบิด
มันหนึ่งอิ่มแล้ว
มันกินบ่ขี่มันคือวันเดียวเอา
จานที่สามมันได้เนี่ย
จานที่สาม
จ้า
<laughs>
คือเจ้าไร
ครับผม
คือเจ้าละเจ้าใจ
ครับผม เออบ่ยากดอก เพิ่นก็สิบ่ใจดำปานนั้นดอกเว้ย
จะไปล่างสวยแล้ว
ล่างถูกอาจารย์ปองนี่ละ
เอาอีกแล้ว
พี่น้องมีโอกาสทักมาทางอำเภอท่าลี่พี่น้องครับฝากไว้หมองนี้ใกล้ๆกับทางเยื้องเข้าเยื้องๆทางเข้าบกสอำเภอท่าลี่เนาะสถานีขนส่งนะครับพี่น้องครับร้านส้มตำไทยคอนสารเห็นป้ายหมองนี้พี่น้องอย่าลืมนะพี่น้องเด้อนะครับเบื้องผู้หน่วยนี้ได้ตรงขามแม่นเลยนะครับฝั่งนี้นะฮะ มีโอกาสก็เรียนเชิญตอนรับตอนนะครับราคา กันเองครับบริการทุกระดับประทับใจเอาใจพี่น้องมาเท่าที่เดินทางมาทางอำเภอท่าลี่ เมืองเลยฮันแนวเนาะโอ้ยคักหลายพี่น้อง แจ๋ว
ไปบ่ฮอดจอดรถถึง
ครับ
หาผู้ใด
พี่น้องที่บางขั้นโอ้ยมาบ่ฮอดดอกมีโทรสั่งล่วงหน้าก่อนได้บ่เบอร์โทรบ่ได้ครับ
094
เบอร์โทร
094
094
429
429
0377
0377 094 429 0377ครับผมเอา นี่ฮอดส่งฮอดบ้านบ่ไอ้
เดลิเวอรี่
แก้ว
ครับสั่งมื้อนี้2ถุงส่งฮอดเชียงคาน
พอดีแล้วส่งน้องเนี่ยหาถุง
ถุงละ50 บาทค่าส่ง400
ครับผมเอาเรื่องความแสบความนัวนี่คือเฮาบ่มันว่าเว้าปากเกียกบ่เปลี่ยนแล้วพี่น้องเด้อนี่คือแสบอีหลีเนาะจะปอกเนาะสังเกตได้พี่น้องครับผม คักหลายครับอ่ะฝากไว้กับร้านตำไทยคอนซ่านะพี่น้องเด้อพอกำไรมื้อหน้าสิพาพี่น้องไปแสบนัวบ่งไหนกับครัวความแสบบ่งไหนคอยติดตามกันอยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ